ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ นี่รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะเป็นทาทา ซี เอ็น จี อันนี้เบื้องต้นนะลูกค้า แจ้งอาการก็คือ รถมีปัญหาสตาร์ท ไม่ติดหรือว่าเร่งไม่ขึ้นอะไรสักอย่างนะดู เบื้องต้นนะแบตเตอรี่ก็ไม่มีไฟคือมาสภาพนี้เลยนะคอยเคยนะสายคอยไม่ใช่ของมันนะ หัวเทียนก็ น่าจะไม่ใช่นะเนี่ย อ่ะ ตอนนี้หลักๆเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไร ที่กล่องเขียนไว้ว่าไม่ติดนะ อ่าประมาณนี้ เบื้องต้นนะเดี๋ยวชาร์จแบตเอาแบตลูกค้าออกมาไว้อยู่นี่นะแล้วก็ชาร์จแบตเอาแบตลูกมาใส่มาสตาร์ทเครื่อง เครื่องเดินไม่เต็มสูบนะ เครื่องสั่นสะดุด แปลกๆ อ่า โอทงโอทูท่อก็ตัดต่อมาแล้วนะ ดับเครื่อง มีเสียงรั่วนะก๊าซรั่ว มีเสียงก๊าซรั่วเอ้าตัดหน่อยตัดแล้วตัดแล้วพอ ตัด พอ โอ้ ก๊าซรั่วแรงนะเดี๋ยวดูก่อนว่ารั่วตรงไหน มาดูนะ ก๊าซที่รั่ว รั่วที่หม้อต้มนะเนี่ยอ้าว โอเค ประมาณนี้หม้อต้มแล้วนะหนึ่งลูกเดี๋ยวแก้ตรงก๊าซรั่วก่อนแล้วค่อยไปแก้พวกระบบคอย เห็นหม้อต้มเรียบร้อยนะมาติดเครื่องดูกัน อ้าว อ่า เครื่องสะดุดนะ อ้าวพ่อเนาะเสียงก๊าซหายรั่วแล้วนะก๊าซไม่มีรั่วแล้ว อ่าเดี๋ยวเรามาไล่เปลี่ยนคอยแล้วก็มาดูหัวเทียนนะ สายหัวเทียนใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนพวกคอยของแท้สายชุดสายไฟของเครื่องนะประมาณนี้ ถอดหัวเทียนมาดูนะดูหัวเทียน อ่าบอส อาร์ หก นะดู อันนี้ของแท้แต่ว่าสูบอยู่สูบสี่ดำแปลกๆนะแล้วตรงนั้นสามหัวดูเขี้ยวนะ อ่าสี่แฉกนะ อันนี้ใช้ไม่ได้นะยังไงเดี๋ยวกล่องมันจะพังนะรวนนะเนี่ย อ่าเครื่องมันก็จะติดสั่นๆอันนี้อะไร อาร์ สี่ นะ บอส อาร์ สี่ โอเคประมาณนี้ อะไรที่จะเปลี่ยนออกนะก็คือ เดี๋ยวคอยทั้งหมดสี่ตัวนะของแท้นะครับ สี่ตัวหน้าตาประมาณนี้ ชุดสายไฟนะมือสอง สายคอย สี่เส้นนะหนึ่งสองสามสี่หัวเทียนเป็นบอส อาร์ หก นะ บอส อาร์ หก โอเค อ่ะมาล็อก mark ดูนะ เปิดดูล็อก mark อันนี้สายฟงสายไฟใส่เสร็จเรียบร้อยนะ คอยเคย mark mark ไฟวีนไม่ตรงนะ mark เครื่องตรงอยู่ อ่าเดี๋ยวล็อก mark ใหม่ อ่า ไดชาร์จนะฮะแปลงมาแบบนี้ใช้ไม่ได้ตัวนี้หลักๆมันจะลงไปเกี่ยวกับ โอ ทู sensor นะ โอ ทู เห็นรอยที่ทำมาอยู่ มันจะทำให้รถเร่งไม่ขึ้นสะดุดนะ แปลกๆแล้วตอนนี้คือรีเลย์อะไรไม่รู้เดี๋ยวลองแกะดูก่อนนะ อันนี้รีเลย์ตัวนี้ความจริงตัวนี้ไม่มี อันนี้ต่อตรงไว้นะ ดูก่อนว่ามันทำหน้าที่อะไร แล้วก็เปลี่ยนไดชาร์จหนึ่งตัว เพิ่มสายพานแอร์ไดชาร์จนะครับ แท้เบิกใหม่ แล้วก็ลูกรอกนะ ตัวนี้จะเป็นลูกพลาสติกนะลูกรอกตัวตั้งไดชาร์จที่ลูกค้าใส่มานะก็คือ มันก็ จะเป็นลูกเหล็ก เนี่ยลูกเหล็กที่ใส่มานะครับ เนี่ยตัวนี้ มันต้องเป็นพลาสติกนะ เปลี่ยนของแท้นะ หลังจากแก้ไข อ่าทำ ระบบไฟคืนเดิมใหม่หมดแล้วเปลี่ยนไดชงไดชาร์จสายพาน ไดชาร์จลูกรอกนะที่แปลงมาแล้วก็แก้ระบบไฟคืน ไอ้ที่ที่ต่อไว้นะเข้ากับตัวสวิตช์ตัวนี้อันนี้ต่อตรงเข้าไว้แล้วอ่า อันนี้เดี๋ยวมาติดเครื่องดูกันนะ เอเครื่องติดโอเคนะเดินนิ่ง อ่ะลองเบิ้ลดู เดี๋ยวจะ อ่า อันนี้ก๊าซจะหมดนะเดี๋ยวไปลองวิ่งแล้วเติมก๊าซด้วยทีเดียวเลยนะ
ปิดเครื่องรันไว้นะฮะ อุณหภูมิได้ที่พัดลมทำงานปกตินะฮะรอบต่ำ ที่หน้าปัดก็จะขึ้นอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะฮะ
ทดสอบวิ่งเทสดูนะฮะ ไม่วัด อ่าความเร็วไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็แอร์ไม่เย็นระบบแอร์แปลงนะครับ แอร์ไม่เย็น นี่สวิตช์อยู่ด้านล่างอันนี้แตกหมดเลย ระบบแอร์ใช้ไม่ได้ ออกแต่ลมนะฮะ ก็เครื่องรู้สึกว่าจะแปลกๆนะเหมือนฝารั่วเลยนะ เครื่องสั่นระหว่างพันรอบถึงสองพันรอบอ่า เดี๋ยวไปลองวิ่งก่อน อันนี้เดี๋ยวเติมก๊าซก่อนนะเพราะเนื่องจากก๊าซหมดนะ ก๊าซหมด โอเค เติมก๊าซใหม่แล้วเดี๋ยวกลับเอาไปไล่ดูที่อู่อีก เรื่องไมล์วัดความเร็วไม่ขึ้นนะป้ายทะเบียนหลุดด้านหลัง หลังจากเติมก๊าซมาแล้วนะเดี๋ยวมาวัดกำลังอัดดูเพราะว่ารถมันสตาร์ทไม่ติดนะ อ่าอย่างที่บอกตอนแรกนะที่ว่ารถมันมีอาการเหมือนกับอ่าเครื่องสะดุดสั่นแปลกๆระหว่างพันรอบถึงสองพันรอบนะฮะ อันนี้วิ่งกลับมาแล้วรถเกิดอาการดับแล้วเครื่องเดินไม่เต็มสูบนะฮะ อ่ามาสตาร์ทเครื่องดู สูบที่หนึ่งนะ วัดกำลังอัด อ๋ออ่าสูบที่หนึ่งได้นะครับ กำลังอัดได้กำลังอัดสูบสองนะฮะอ้าว โอเค อันนี้ได้แค่เก้านะฮะสูบสองรั่วด้วยนะฮะ อ่า ไว้กำลังอัดสูบสามนะฮะ ตัด อ๋อ อ่าสูบสามได้นะฮะสิบสอง กำลังอัดสูบสี่นะฮะ ตัด โอเค นิ่งกริบเลยกำลังอัดสูบสี่ไม่ได้นะครับ สรุปนะเดี๋ยวต้องเปิดฝาสูบใหม่นะครับเอาไปทำใหม่ อ่าเช็คดูนะ น่าจะมีปัญหา ทำมาไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เปิดฝาออกเรียบร้อยนะ นี่หลักๆเลยดูวาล์ว วาล์ววาล์ววาล์วหลุดนะเนี่ย อ่าอันนี้ทางอู่ได้เอาไปทำมาแล้วตอนแรกถามแล้วเขาบอกเอาทำมาแล้วนะ เราก็ไม่ค่อยมั่นใจดู บ่าวาล์วหลุดนะไปอัดบ่ามาแล้วใช้ไม่ได้นะเนี่ย ที่กำลังอัดสูบสี่วัดแล้วได้ศูนย์นี่นะ แล้วก็สูบสองนี่ตีนตีน รั่ว ประมาณนี้นะเดี๋ยวต้องเอาฝาไปทำใหม่ แล้วก็ลูกสูบน่าจะ แตกนะร้าว เปลี่ยนลูกสูบลูกสูบหนึ่งนะ
ลูกสูบนะ เดี๋ยวเปลี่ยนลูกสูบหนึ่งลูกนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นของถอดนะหนึ่งลูก ก็เสื้อใส่ได้เลยนะ ไม่ต้องไปทำอะไร ไซส์เดียวกันลูกสูบ
อันนี้ก็รับฝาสูบมาจากโรงกลึงแล้วนะ ฝาสูบเดี๋ยวเราเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือเป็นฝาเสื้อฝาตัวนี้จะเป็นตัว เอช ดี ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นฝาลูกค้าดูบ่าเนี่ย ไม่สามารถทำได้แล้วนะ สึกเยอะนะ ก็คือ ตอนนี้ก็คือหลักๆเลย เอาพวก หลอดวาล์วแล้วก็ วาล์วเป็นบางบางตัวนะ เอาวาล์วมารู้สึกว่าจะเอามาเกือบหมดนะ อันนี้ก็จะมีแค่ ไอ ดี กับไอเสียเพิ่มอย่างละตัว นอกนั้นจะเป็นวาล์วของชุดนี้ อ่า หลอดวาล์วตีนหลอดวาล์วเปลี่ยนใหม่นะ แต่หลอดวาล์วใช้เป็นของตัวนี้ อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้ฝาหัวโหนก ฝารุ่นใหม่นะครับ เอช ดี อ่า เดี๋ยวประกอบใส่ตัวนี้ เครื่องเสร็จเรียบร้อยนะ สายพง อ่า ปั๊มนงปั๊มน้ำยังไม่เคยเปลี่ยนนะ อ่า ลูกสูบสูบสี่เป็นมือสอง อ่า อันนี้ก็เป็นลูกหลบนะ ประมาณนี้ ลูกสูบไซส์ ไซส์เดียวกันนะ ใช้ได้ ก็มาถึงก็ใส่ได้เลย ขัดปอกนิดหน่อย แล้วก็ ผ้าคลัตช์แตก รางแตกนะดู
รอยดัน
รางแตก ต้องเปลี่ยนชุดผ้าคลัตช์จานกดด้วยนะ
รอยดันหมดเลย
เนี่ย เป็นรอยนะ
รอยดัน
ผ้าคลัตช์จานกด ส่วนสายพาน timing นะ สายพาน timing ดูนะ ไม่ค่อยดีแล้วนะ เห็นไหม เริ่มแตกลายงา น่าจะต้องโดนชุดคลัตช์ด้วย ชุดคลัตช์กับชุดสายพาน timing นะ จะได้จบไปทีเดียวเลย อ่า
โอ้
อันนี้ก็เดี๋ยวจะไล่ประกอบแล้วนะ อะไรที่จะเปลี่ยนจะมีสายพาน timing นะ สายพาน timing ซี เอ็น จี ปั๊มน้ำลูกรอกตัวตั้งตัวตาม ผ้าคลัตช์จานกดคลัตช์ลูกปืนกดคลัตช์นะ แล้วก็ลูกปืนปลายเกียร์ เซตนี้นะ อันนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะ ฝาสูบจะเป็นฝาตัวใหม่นะครับ อ่า จะมีบ่านี้เป็นรุ่นฝาหัวโหนก แล้วข้างในเบ้าก็จะเป็นประมาณนี้นะ ฝารุ่นใหม่ อ่า เปลี่ยนฝาเสื้อฝาสูบใหม่ สายพงสายพานปั๊มนงปั๊มน้ำนะ ชุดผ้าโครงผ้าคลัตช์ ตามนี้ ดูยางชั้นเครื่องนะ สองข้างเลยขาด เนี่ย หลุดออกแล้วนะ อันนี้ด้วย ดู สองข้างเลย ประกอบฝาเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะ มาติดเครื่องดูกัน ไฟแบตเตอรี่อ่อนนะตอนนี้เอาแบตอีกลูกมาใส่อยู่ อ่าไฟแบตเตอรี่อ่อนอันนี้เครื่องติดเดินนิ่งนะครับ เครื่องติดเดินนิ่งแบตเตอรี่ของลูกค้าจะเป็นลูกแดงนะไฟแบตน่าจะเสียไปแล้ว อ่าตอนนี้ก็คือเอาแบตอีกคันนึงมาใส่ ประมาณนี้ เครื่องติดโอเคนะพัดลมพัดลมทำงานปกตินะเนี่ย อ่า เดี๋ยว ไปลองขับวิ่ง test กันดู ทดสอบวิ่ง test หลังแก้ไขนะอ่า อ่านี่ก็ ไม่ไม่ อ่าไม่ขึ้นปกตินะอันนี้ก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์วัดความเร็วแล้วนะ ไม่ขึ้นปกติ รถ เครื่อง เดินนิ่ง smooth ดีนะฮะ วิ่งดีเลย นี่ก็ test อยู่ได้ประมาณ เกือบยี่สิบโลแล้วนะ ยี่สิบโลละ อ่า โอเคนะฮะ อ่ะสำหรับเคสนี้นะฮะก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะเคสนี้เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการก็คือรถมีอาการก็คือวิ่งวิ่งไปแล้วดับ อะไรประมาณนี้นะฮะ อ่าเครื่องสั่นสตาร์ทติดยาก อ่าประมาณนี้นะ เบื้องต้นนะก็คือจากที่ตรวจเช็คก็คือเพราะว่าคอยนะคอยเป็นของเทียบนะแปลงมาหมดเลยก็เปลี่ยนพวกคอยสี่ตัวนะหัวเทียนแล้วก็ชุดสายไฟ มีปัญหาเปลี่ยนชุดสายไฟหนึ่งเส้นนะชุดสายไฟเครื่องยนต์ หม้อต้มก๊าซรั่วสายหัวเทียน อ่าแปลงมาก็หาของเดิมใส่นะไดชาร์จนะ ไดชาร์จก็แปลงมาไดไม่ชาร์จชาร์จแปลกๆนะ อ่าสายพงสายพานแอร์ลูกรอกตัวตั้งชุดผ้าคลัตช์จานกดนะลูกปืนกดคลัตช์ หลังจากนั้นนะก็คืออ่า เครื่องมีเสียงดังนะหลังจากเครื่องมันติดแล้ววิ่งได้นะไปวิ่งสักพักเครื่องมีเสียงดัง ก็พบว่ารถ อ่าบ่าวาล์วหลุดนั่นเองบ่าวาล์วหลุดไปกระแทกหัวลูกสูบนะลูกสูบสูบที่ สี่นะมีปัญหาเป็นรอยก็ยกเครื่องลงมาทำเปลี่ยนลูกสูบนะสูบสี่หนึ่งลูกแล้วก็ฝาสูบนะเปลี่ยนเสื้อฝาใหม่เปลี่ยนซีลหลอดวาล์วนะชุดสายพาน timing ทั้งชุด อ่าแล้วก็ยางแท่นเครื่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะอ่าอันนี้ก็จบสวยๆนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่ เดียว
Audio Jungle.
นะจ๊ะ